ให้มึง มามามาเกาะติดตลาดหงแดงกันหน่อยเว้ย อัปเดตจาก Echo วันที่ 12 มิถุนาเนี่ย แม่งมีแต่เรื่องเด็ดๆ ทั้งนั้นเลย
เออ เอาดิ เห็นข่าวเยอะจัดเลยช่วงนี้ มาย่อยกันหน่อยดิ ว่าใครมาใครไป น่าสนใจยังไงวะ
ตัวแรกเลยนะมึง ตัวท็อป ตัวฮอต ฟลอเรียน เวิร์ตซนี่แหละ คือข่าวว่าเราคุยกับเลเวอร์จริงจังมากเว้ย ลือไปถึงว่าอาจจะตรวจร่างกายแล้วด้วยซ้ำอ่ะ
อืมอืมโรมาโน่ก็เปรยๆมานะ ว่าเหมือนเลเวอร์จะไฟเขียวละ เหลือแค่detail ทางการแหละ
ค่าตัวละมึง
ก็น่าจะแรงโคตรๆอ่ะ แต่เชียเรอร์บอกว่าคุ้มนะ ถ้าได้มาจริงนี่แบบเกมรุกน่าจะเปลี่ยนไปเลย
เออ ก็น่าสนใจนะ การลงทุนใหญ่ขนาดนี้มันบอกอะไรบางอย่างเกี่ยวกับแผนทำทีมเหมือนกัน อีกคนอีกคน มิลอส เคอร์เคซ แบ็กซ้ายฮังการีของบอร์นมัธอ่ะ อันนี้ก็เหมือนจะใกล้ละ
อ๋อ ใช่ใช่ เห็นว่าเพื่อนร่วมทีมอย่างไคลเวิร์ตยังหลุดปากบอกเลยว่า น่าจะไปลิเวอร์พูล
จริงดิ หลุดขนาดนั้นเลย
เออ ประมาณนั้น หงก็ดูมั่นใจนะว่าจะเอามาได้กำลังคุยคุยค่าตัวกันอยู่แถวแถว45 ล้านปอนด์
สไตล์เป็นไงวะตัวนี้
บุกมันดี คล้ายๆร็อบโบ แต่เกมรับอาจจะต้องปรับหน่อย ก็มาแข่งกันกับร็อบโบได้แหละ
แล้วก็มีฮูโก้ เอกิติเกะกองหน้าแฟรงก์เฟิร์ต อันนี้อยู่ๆผีแดงโดดมาแจมเฉยเลยว่า แย่งกับเรากับเชลซีอีก
เออ แต่ประเด็นคือแฟรงก์เฟิร์ตแม่งตั้งราคาโหดสัตว์เลย100 ล้านยูโร
85 ล้านปาวด์
โหชิบหาย100 ล้านเลยเหรอวะ
ใช่ผอเขาบอกเลยไม่ได้ราคานี้ไม่ขายเว้ย เก็บไว้ใช้เอง เออ ชัดเจนดี
ก็แพงไป ฝั่งย้ายออกมั่งดีกว่า อันนี้ชัวร์เทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โน
อืม ไปมาดริดเปิดตัวละ เบอร์ 12
ใช่ใช่เท่ไปเลยตอนเปิดตัวแกก็ขอบคุณ FSG นะ แล้วบอกว่าถ้าต้องย้ายออกจากหงส์มีแค่มาดริดทีมเดียวเลยว่ะ
เออ มันก็เป็นการสูญเสียใหญ่นะมึง ไม่ใช่แค่แบ็คขวา แต่เป็น playmaker จากแนวลึกเลย
จริง ตอนแรกกูนึกว่าคุยกับเบลลิงแฮมแล้วย้ายตามเพื่อน ที่ไหนได้บอกไม่เกี่ยวเลยมาดริดล้วนๆส่วนดาร์วิน นูนเญซนี่ ข่าวหนาหูมากว่าจะไป
เออ กูเห็นเหมือนกัน โรมาโน่ก็บอกว่าเจ้าตัวตัดสินใจละ ส่วนทอล์กสปอร์ตก็บอกแนวโน้มสูงมาก
ทีมสนใจเยอะชิบ ทั้งซาอุอัลฮิลาลแอตเลติโกมาดริดเอซีมิลาน นี่หรือว่ายื่นมาแล้ว 45 ล้านยูโร 45 million ยูโร นาโปลีอีก
โห เนื้อหอมจัด แปลกใจนะทั้งที่ฟอร์มกับเราก็แบบ นะ
ก็อาจจะมองที่ศักยภาพดิบๆ มั้ง หรืออาจจะเข้ากับลีกอื่นมากกว่าก็ต้องรอดู หลุยส์ ดิอาซก็มีข่าวนะ บาร์ซ่าอยากได้แต่หงส์ปัดไปละ
อ้าว ปัดแล้วเหรอ
เออ เดโก้ผอ.บาร์ซ่าก็ยอมรับว่าอยากได้แหละ แต่คงยาก แล้วก็มีชื่อเรอัลเบติสโผล่มาอีกทีมด้วย
โห หลายทางเลือกเว้ย
แล้วก็จาเรล ควอนซาห์ อันนี้น่าแปลกใจนิดหน่อย เลเวอร์คูเซ่นสนใจจริงจังเว้ย มีคุยกันแล้วด้วย
เฮ้ย จริงดิ ควอนซาเนี่ยนะ
เออ แต่หงส์ตั้งราคาไว้สูงปรี๊ดเกิน 40 ล้านปอนด์ 40 million ปอนด์
ก็คงไม่อยากขายอะดิ เพิ่งต่อสัญญาไปเอง ตั้งราคากันท่าเฉยๆมั้ง
น่าจะงั้นแหละ
แล้วคนอื่นๆนะมึง อย่างแอนดี้ โรเบิร์ตสัน สถานการณ์เป็นไง
โรบโบเหลือสัญญาปีเดียว เจ้าตัวก็บอกว่าคุยกับสโมสรแล้ว แต่ก็ยังไม่ชัดเจนนะว่าอนาคตจะเป็นไงต่อ
อืม ต้องตามดู ส่วนเจเรมี ฟริมปง
คนนี้เซ็นมาแล้วจากเลเวอร์คูเซ่นจ่ายค่าฉีกไป 29 ล้านกว่าๆก็ได้แบ็คขวาตัวใหม่มาแทนเทรนต์
โอเค โอเค แล้วก็เฟเดริโก้ เคียซ่า
เคซ่าอนาคตยังงงๆ อาจจะกลับอิตาลี ไปนาโปลี หรืออาจจะไปสเปนเบติสก็มีข่าว
อ๋อ แล้วมีข่าวโจวานนี ฟาน บรองก์ฮอร์สท์ด้วยนี่ อาจจะมาเป็นผู้ช่วยโค้ช
ใช่ใช่แทนเฮติงกาที่ไปคุมอาแจ็กซ์
โห ตลาดรอบนี้แม่งโคตรเดือดเลยว่ะมึงเอ้ย ทั้งเข้าทั้งออกข่าวจริงข่าวลือวุ่นวายชิบ
เออ แม่งมันแน่ช่วงนี้ การเปลี่ยนแปลงเยอะขนาดนี้ก็น่าคิดนะว่าฤดูกาลหน้า หน้าตาทีมเราจะเป็นไงวะ
แล้วพวกมึงล่ะเพื่อนๆ คิดว่าไงกับข่าวซื้อขายรอบนี้วะ อยากให้ใครมา เสียดายใครที่ไป หรือใครที่แบบ เออ ไปก็ดีแล้ว คอมเมนต์มาคุยกันหน่อยดิ จัดมาเลย
เออ เออ เม้นมาเลยเว้ย แล้วถ้าชอบพวกกูมานั่งเมาส์มอยข่าวแบบนี้นะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะมึง เป็นกำลังใจกันหน่อย
และที่สำคัญสุดเลยนะมึง อย่าลืมกดติดตามช่องหงส์นิวส์ของพวกกูไว้เลยนะ จะได้ไม่พลาดข่าวซื้อขาย ข่าววงใน เจาะลึกๆมันๆ แบบนี้อีกเว้ย เจอกันคลิปหน้าเพื่อน